MG IM6 สองพันยี่สิบหก รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG ที่ถูกพัฒนาให้ก้าวล้ำกว่ารุ่นเดิมในทุกมิติ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเปิดตัวด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Full Matrix พร้อมลายเส้น Daytime Running Light ที่ดีไซน์ต่อเนื่องเข้ากับกระจังหน้าแนวอนาคต ตัวรถมาในสีฟ้าเมทัลลิกอ่อนที่ดูหรูหราและทันสมัย เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนได้ทันทีที่เห็น ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้ดูเรียวยาว เน้นเส้นสายแบบอากาศพลศาสตร์ล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต และยังมีการปรับช่วงล่างให้มั่นคงขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ MG IM6 สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถไฟฟ้าระดับพรีเมียม พร้อมเทคโนโลยีที่อัดแน่นคอนโซลหน้าถูกออกแบบแบบมินิมอลเรียบหรู มาพร้อมจอแสดงผลคู่แบบ Dual Screen ความละเอียดสูงขนาดใหญ่ทั้งหน้าปัดและจอกลางระบบ Infotainment เวอร์ชันใหม่ที่ตอบสนองไวขึ้น รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง เพิ่มความสะดวกและสบายให้ทุกการเดินทาง MG IM6 สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังไฟฟ้าแบบ อี อาร์ อี วี หรือ Extended Range Electric Vehicle ที่สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จและเติมน้ำมันเต็ม ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันใจ อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง หก วินาทีถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมสำหรับรถในคลาสเดียวกัน และยังมีระบบควบคุมพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานทั้งในโหมด อี วี และไฮบริดตัวแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ได้รับการพัฒนาให้ทนทาน ปลอดภัยและชาร์จไวขึ้นกว่าเดิมรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น เทคโนโลยีความปลอดภัยของ MG IM6 สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครมาพร้อมระบบ MG Pilot สามจุดศูนย์ ที่อัปเกรดใหม่มีทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Emergency Braking และระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติรุ่นใหม่ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นทุกครั้งที่ขับขี่ในเมืองหรือพื้นที่แคบๆ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ Smart Entry และ Digital Key ที่สามารถเปิดปิดรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันที เพิ่มความสะดวกในยุคดิจิทัล ในส่วนของช่วงล่างและการควบคุม MG ปรับจูนใหม่ทั้งหมดเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนมากขึ้น ตัวโครงสร้างถูกสร้างจากเหล็กความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบาทำให้การทรงตัวดีขึ้นและประหยัดพลังงาน ระบบเบรกแบบ Regenerative Brake ยังช่วยชาร์จพลังงานกลับสู่แบตเตอรี่ระหว่างการชะลอรถ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ช่วยยืดระยะทางการวิ่งได้จริงในการใช้งานประจำวัน ดีไซน์ด้านท้ายของ MG IM6 สองพันยี่สิบหก สวยหรูด้วยไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกพรีเมียมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สปอยเลอร์หลังและกันชนดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ต และยังมีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เปิดปิดอัตโนมัติเมื่อผู้ขับถือกุญแจเข้าใกล้รถ MG ตั้งราคาของ ไอ เอ็ม หก สองพันยี่สิบหก ให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ให้มา เหมาะสำหรับคนที่มองหารถไฟฟ้าที่ทั้งประหยัด พรีเมียมและมีระยะทางวิ่งไกลใช้งานได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกล ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ MG ในการผลักดันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้เติบโตต่อเนื่อง และแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก สำหรับใครที่กำลังมองหาความคุ้มค่าพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุค MG IM6 รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรออยู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง RevLab Thailand เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกดีไซน์ทุกนวัตกรรมและทุกความรู้สึกในการขับขี่รถแห่งอนาคตคันนี้